بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ประชาชนผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านครับ เราทุกคนเกิดมาเคยถามไหมว่าเรามาจากไหน แล้วมาทำอะไร แล้วก็จะไปไหน นะครับ ถ้าเราถามตัวเองแล้วเราก็พยายามที่จะตอบนะครับ เรามาจากไหน ก็แน่นอนเหลือเกินอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเรามาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้มาอยู่ในโลกนี้ นะครับ นี่ก็คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องพยายามที่จะเตือนตัวเองว่าเรามาจากไหน ถ้ามิฉะนั้นแล้วเราก็จะใช้ชีวิตโลดแล่น โดยที่มีชัยฏอนเป็นตัวกำหนดเป็นตัวช่วยเป็นตัวเรา ให้ใช้ชีวิตเต็มที่แบบอิสระเสรี บางครั้งเนี่ยนะครับ ชัยฏอนก็จะบอกว่า เราต้องเป็นผู้ที่มีอิสระ เราต้องออกจากกรอบของการควบคุมของสิ่งต่างๆโดยเฉพาะศาสนา ชัยฏอนก็จะดึงเราไปอย่างนั้น เพียงแค่นั้นเองขอให้ได้อิสระเสรี แล้วก็สนุกสนานไปตามเรื่องตามราว ตามวัย นี่คือคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหน แล้วเวลามาอยู่ในโลกนี้มาเพื่ออะไร นะครับก็ต้องกลับไปดูว่าไอ้ที่เรามาเนี่ยอันดับแรกเรามาเนี่ยใครสร้างอัลลอฮ์สร้าง เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา จะถามว่ามาอยู่ทำอะไรก็ต้องไปถามว่าอัลลอฮ์ให้ทำอะไร นะครับคนที่สร้างหรือผู้ที่สร้างเรานี่ให้เราทำอะไร อัลลอฮ์ก็บอกว่ามาคอลักตุนจินนะอินซะวัลอินวะคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดุน เราไม่ได้สร้างจินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดยกเว้นเพื่อทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ชีวิตเนี่ยเป็นการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ในประเด็นตรงนี้ เดี๋ยวประเด็นต่อไปจะไปไหน ก็ตายทุกคนต้องตายแล้วทุกคนต้องไปด้วยนะครับแต่มีที่ให้เลือกสองที่นะครับ ที่ของคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหนแล้วก็ไม่ทำอะไรแน่นอนก็ต้องไปตกนรก แล้วก็นรกเนี่ยร้อนแรงแสนสาหัสนะครับไม่มีพักไม่มีผ่อน และประเด็นที่สอง ถ้าเป็นคนที่ทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์จากตรงนั้นเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ไปเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ นะครับสวรรค์ของอัลลอฮ์เป็นยังไงมาดูนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เราได้มีความสุขกับการที่จะทำอิบาดะห์ อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวในหะดีษกุดซีบอก อาดัตตุลิอิบาดิสซอลิฮีนฉันเตรียมไว้ให้กับบ่าวฉันที่เป็นคนดี นะคนดีคืออะไรก็คนดีคือคนที่ทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ นะทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ทำตามคำสั่งของรอซูล นะละหมาด5เวลาครบอะไรแต่อะไรทั้งหมดทั้งมวลที่อัลลอฮ์ใช้ก็ทำ และอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะได้เตรียมสวรรค์ไว้ให้ ในอายะห์กุรอานบอกว่าอินนัลลอฮะอัชตะรอมินัลมุมินีนะอันฟุซะฮุมวะอัมวาละฮุมบิอันนะละฮุมุลญันนะห์ อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ซื้อ ผู้ที่เป็นมุมินทั้งหลายเนี่ยซื้ออะไรซื้อตัวของเขา ซื้อทรัพย์ของเขา ซื้อยังไงก็ซื้อตัวของเขาที่ใช้ไปในหนทางของอัลลอฮ์ ในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ทรัพย์ของเขาบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์เหมือนกับอบูบากัรนะครับ เป็นผู้ซึ่งที่ใช้ชีวิตเพื่อการรับใช้อัลลอฮ์ใช้ตัวเขาแล้วก็บริจาคทรัพย์สินของเขา แบบนี้แหละ ซื้อด้วยกับอะไรบิอันนะละฮุมุลญันนะห์ ด้วยการสวรรค์ครับเพราะฉะนั้นอิบาดะห์ของเราเนี่ยต้องเป็นอิบาดะห์ เพื่อ อัลลอฮ์นะแล้วอัลลอฮ์ก็จะ ซื้อเราด้วยกับสวรรค์ แล้วจะทำยังไงเนียดยังไงนะครับอัลลอฮ์ก็เลยบอกไว้ว่า วะมินันนาซิมัยยัชรีนัฟซะฮู อิบติกออะมารฎอติลละห์ ส่วนหนึ่งจากบรรดาผู้คนเนี่ยเขาได้ขายตัวเขายัชรีขาย นัฟซะฮูตัวเขา ขายเพื่ออะไรอิบติกออะมารฎอติขายยังไงขายก็คือทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์ นะครับ เหมือนกับอายะห์ที่แรกที่พูดว่าอัลลอฮ์ซื้อตัวเขาก็ทำงานศาสนาเพื่ออัลลอฮ์ละหมาดเยอะที นะครับอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ วะมัยยัชรีนัฟซะฮูนะครับ อิบติกออะมารฎอติลละห์หวังในความเมตตาของอัลลอฮ์อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเราทำอิบาดะห์เพราะหวัง ในความเมตตาหวังในความพึงพอพระทัยของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับ แน่นอนอัลลอฮ์ก็จะรักอัลลอฮ์ก็จะชอบเพราะฉะนั้นหลักเลยเนี่ยที่บอกว่าเวลาเรามาทำอิบาดะห์ในดุนยาเนี่ย ทำให้ทำเพื่อหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ ความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์พออัลลอฮ์พึงพอใจก็จบ บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำมากแต่จริงมันไม่ได้มากอยู่แล้วเรามีชีวิตอยู่ประมาณสัก ไม่ถึง100 ปีเราจะทำได้กี่มาน้อยจริงไหมครับทำแบบเต็มๆเลยถ้าจะเทียบแต่สวรรค์นะเวลาเข้าสวรรค์นะอยู่ยาวอยู่นาน แล้วสวรรค์เป็นยังไงดูกลับมาดูหะดีษนี้หน่อยนะครับ เพราะที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้มากอัลลอฮ์บอกว่า อาดัตตุลิอิบาดิสซอลีนฉันเตรียมมาให้กับบ่าวที่ซอเลห์เนี่ยมาลาไอนนรอัตสวรรค์สวรรค์สวรรค์เป็นยังไงและมาลาไอนนรอัตตาไม่เคยเห็น ในความสวยของมันในความเลิศ ล้ำอลังการ ความสวยตานี่ไม่เคยเห็นในดุนยาเนี่ย ยิ่งตอนนี้เราเนี่ยนะครับอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยมี Facebook มีนู่นนี่นั่นมี TikTok มี อะไรจะมีอะไร YouTube ส่งภาพสวยๆมาเยอะแยะ แต่ที่ว่าสวยเนี่ย บอกได้เลยว่าสวรรค์สวยกว่า ตาไม่เคยเห็น วะลาอุซุนุนซามิอัตถ้าพูดถึงความเพราะไพเราะ หูไม่เคยได้ยิน วะลาคอตรุอาลากอลบิลบะชัรจินตนาการมนุษย์ไม่สามารถจะจินตนาการได้ เราตอนเนี้ยจินตนาการนั่นสวยนี่สวยแต่ว่าบอกได้เลยว่า จินตนาการไม่ถึงความสวยของสวรรค์ เพราะฉะนั้นนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาก็เลยได้ บอกว่าให้เราเนี่ย ทำ สิ่งที่อัลลอฮฺใช้เนี่ยนะครับเพื่ออัลลอฮฺเพื่อให้อัลลอฮฺพอใจ และมีหะดีษมีกุรอานอีกหลายต้นนะที่จะพูดว่า คนเรามีหะดีษนะครับที่ท่านรอซูลบอกว่าเราเนี่ยเข้าสวรรค์เนี่ยไม่ได้ด้วยอามันของเรานะหรอกอามันที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้เยอะมันไม่ได้มากหรอก แต่เราเข้าสวรรค์ด้วยการที่อัลลอฮฺตะอาลาเมตตา ซอฮาบะห์ก็ถามว่าท่านก็เหมือนกันหรือรอซูลก็บอกเหมือนกันนั่นแหละ พอเราทำเนี่ยมันที่ว่ามากที่พวกท่านบอกว่าเยอะเนี่ยมันยังน้อยถ้าจะเทียบกับเราะห์มัตที่อัลลอฮฺตะอาลาเมตตา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ย ขอให้ทำ เพื่อให้อัลลอฮ์พอใจต้องพยายามเนียดอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยชัยฏอนที่มันอยู่ข้างเราเนี่ยมันดึงไปเวลาทำอะไรทำละหมาด จะอวดคนอื่นแล้ว สร้างมัสยิดทำจะได้ดังก็ได้ มัสยิดเรานี่จะได้ใหญ่กว่าเพื่อนสวยกว่าเพื่อนสร้างโรงเรียนโรงเรียนเราจะได้สูงกว่าเพื่อนใหญ่กว่าเพื่อน เพราะชัยฏอนเนี่ยมันจะพยายามดึงเอาไปทีแรกก็จะบอกหรอกว่าเพื่ออัลลอฮ์แต่ไปนี่มันเพี้ยนเอาไป เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงพยายามย้ำว่าทำให้ทำนะเพื่ออัลลอฮ์เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำงานศาสนาเนี่ยต้องเนียดว่าฉันทำเพื่ออัลลอฮ์พอใจเพื่ออัลลอฮ์พอใจเพื่ออัลลอฮ์พอใจ นึกย้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ย มิฉะนั้นแล้วชัยฏอนจะดึงเราไปให้นายกนายขอพอใจ เหมือนกับคนขึ้นอ่านคุตบะห์นั่นแหละครับพออ่านคุตบะห์จบลงมาเป็นไงบ้างล่ะเป็นไงบ้าง อ่านดีไหมวันนี้ <laughs> แสดงว่าเราห่วงให้มนุษย์เนี่ยไอ้พวกคนที่ฟังอยู่ข้างล่างเนี่ยพอใจ แต่ถ้าเราบอกว่าฉันอ่านคุตบะห์พูดเรื่องศาสนาเพื่ออัลลอฮ์พอใจ แล้วก็ต้องอัลลอฮ์องเดียวนะไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์ด้วยแล้วก็เพื่อมนุษย์พอใจด้วยไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นชิริกนะมันจะเป็นชิริกคอฟฟี่ไป มันอันตรายนะครับ เหมือนที่ท่านรอซูลบอกอัควะฟุมาอะคอฟุอะลาอุมมะตี ฉันกลัวเหลือเกินนะครับกลัวมากๆที่จะเกิดขึ้นกับประชากรของฉันคืออะไรอัชชิรกุลอัศกร ชิริกเล็กแต่ว่าก็ถามว่าชิริกเล็กคืออะไรคืออาริยะนบีก็บอก คือโอ้อวดนี่แหละใจอวดกับคนนั้นอวดกับคนนี้ อ่านคุตบะห์ลงมาเขาว่าไงบ้างล่ะ เขาชมฉันไหม เวลาเขาชมขึ้นมาเนี่ยก็ ใจเรามันก็จะไปเพี้ยนกับ คำชมเขามันก็ไม่ได้อย่างนี้นะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องทำเพื่ออัลลอฮ์ เพื่อให้อัลลอฮ์พอใจก็อัลลอฮ์องเดียวนะครับ อย่าปันใจให้กับคนอื่นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะฮะ เพราะว่าถ้ามันพลาดขึ้นมาแล้วแล้วก็ ถ้าเราไม่พยายามตรวจสอบอามันของเราตรวจสอบเนียตเราเนี่ยเวลาพลาดตายไปแล้วเนี่ยไปเจอวันกิยามะฮ์นี่จบแก้อะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ยังมีแก้ได้มั่งยังตอบัตตัวฉันผิดไปแล้วฉันยังงู้นอย่างนี้ แต่พอไปวันกิยามะฮ์นะครับจบนะครับ เวลาเขาถามแล้วว่าเพื่อใคร นะครับเพราะมลาอิกัตอยู่ข้างขวาข้างซ้ายเราบันทึกไว้หมดแล้วเพื่อใครเพื่อใคร นะเพราะฉะนั้นอย่าให้พลาดนะครับพยายามอย่าให้พลาดครับสุดท้ายนี้ขออัลเลาะห์ประทานฮิดายะห์ ให้พวกเราเนี่ย นะครับ ทำอะไรเพื่ออัลลอฮ์เพื่อให้อัลลอฮ์พอใจแล้วจะได้ไปเสวยสุขในสวรรค์ของอัลลอฮ์สวรรค์ของอัลลอฮ์มีคุณค่ามาก นะครับ อย่าปล่อยให้สวรรค์หลุดมือไปนะครับโดยการทำสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้แล้วทำเพื่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์พอใจเพียงองค์เดียววะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์